โอ้ยตบมือต้อนรับคุณต้น
มาแล้วมาแล้ว แจกดวงเลยมาถึงแจกดวงเลย
เต็มที่ไปเลย แจกดวง
หยิบขึ้นมา
หยิบขึ้นมา
ทำอีกได้ยังได้กันยัง
ยัง
อย่างนี้อันแรกรอบใหม่
หยิบขึ้นมาแล้วประกาศเลย
หมายเลขไม่มี
เน่เลยข้างในนี่
G G สติง ไม่ใช่ไม่เกี่ยว G
มาก็หาเลย
46
G46 ค่ะ
เริ่มมีเสียงโหยหวนมาแล้วนะครับ
แปลว่าที่ต้นจับไปไม่มีเลย
มี
มีไหม มีไปจับต่อเลยครับ
ต่อไปครับต่อไปครับ
G 50ยัง no get no get 53ครับ
ข้างหลังไม่ต้องตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ดูลุ้นๆนะ
มีหลายๆคนกำลังโดนดวงกลั่นแกล้งอยู่นะครับเลยเสียงออกมาแบบนี้
ต่อเลย
เสียงทรมานได้ใจมาก
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ฮะ
ใกล้เคียงกับเมื่อกี้มากครับ50 G 50 2หรือว่า4 2หรือว่า 4 54ครับ
รู้พี่ถนัด
ลุ้นอะไรกันขนาดนั้น G ครับเมื่อกี้ G นะครับ G 54นะครับเอาให้เวลาก่อนบางคนมี12ใบนะครับเห็นใจเขานิดนึง
12 ใบไม่ว่าอายุปาไปจะ60แล้วด้วย
อะไรนะ
มีเยอะก็ไม่ได้ช่วยให้ดวงดีขึ้นครับพี่ มันอยู่ที่ดวงครับเอ้า
ไหน I 1ยัง I 16ครับ มีวิญญาณตายไปหลายดวงมาก
ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่กูกินไว้ก่อน
เราก็นึกว่า
กรีดไว้ก่อนกรีดไว้ก่อน
ใครสมมติว่าใครบิงโกร้องให้บ้านแตกเลยนะคะ มันเยอะมากลายตาไปหมดแล้ว
ต่อไป อะไรใกล้อะไรใกล้
อันเดียว
โอ้โหอันเดียวไอ้บ้าเอ้าต่อไปครับโอ้ โอ้โอ้ no โอ้ no โอ้7 7อะไร โอ้70ไหมครับ
เอาสิ
เอาซานิซานิซานิ เอาว่า อะไรเนี่ยนี่แหละอันนี้ไม่เอา อ้าว
B
B
14ค่ะ นี่เลย
B14 ข้างหลังบอกเฮ้ยไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ยเอาให้โดนหน่อยเฮ้ยเอ้าพี่นัทครับ O 6 10อะไร4ไม่ใช่67ครับ67ไปไหนมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
เอาได้ไหม
อ้าว เล่นกันถึง6 โมงเช้าเลยเอา
อันนี้เรียงไว้ยังไม่ได้เล่นเลยนะ เรียงไว้เฉย
เลี้ยงไว้เฉยเขาถือเคสเขาถือเคส
เพราะต้องมีตัวเยอะๆไว้
เอาใส่ไว้ก่อนนะ แต่โดนไปแค่2พิงบ้างพิงบ้างพิงบ้าง ต่อไปครับ ทางนู้นใกล้ใช่ไหมครับ
ได้ไหมคะได้ไหมคะ มันเห็นกันได้ยังไงหลายใบขนาดนั้นเนี่ย
ต่อไปครับ N N ไหน N ไหน N C ยัง โอ้ยจะรีบไปไหนเนี่ย N C 10 10อะไร10อะไร N C 11ครับ
เอ้ย
อ้าวเงียบเลยเงียบเลยมี12อ้าว พี่นัทครับ
หลายคนถึงขั้นเสียสูงในชีวิต
G ออกอีกแล้วครับ G 5ตรงนี้ว่าอะไรตรงนี้ว่า9 57ครับ
เฮ้ย
เสียงโหยหวนได้ใจมาก อยากให้กล้องที่กำลังถ่ายเนี่ยซูมหน้าคนเล่นแต่ละคนเลย สีหน้าได้แบบว่า
หน้าไปดูในบ่อน หน้าเนี่ยเหมือนอยู่ในบ่อน โดยเฉพาะทีมนี้หน้าในบ่อนมาก หน้าอินมาก บอกตรง
อ้าวต่อเลยครับ B B อันนี้เลขตัวเดียวนี่เลขตัวเดียว อะไรดีอะไรดี B B 2ครับ B 2เอา ได้กันแล้วยัง
ตอนนี้มีหลายคนนะคะมีหลายคนในแก๊งที่บอกว่าเราเสียบ่อยใครยืนค้ำหลังแม่งโมโหไปหมดวันนี้
เอา
เฮ้ยอย่าค้ำหลังดวงไม่ดีเว้ย
หงุดหงิดหงุดหงิดผมได้กันเริ่มหงุดหงิดแล้วเอาต่อไปครับซานิซานิซานิ เอา ข้างหลังไม่พอจะถ่าย
ต่อไปค่ะ
ไฟสะกิดหัวเอา
ไอ
ไอ อะไรครับ
ยี่
ไอเย่10อะไร23ครับเอา
เฮ้ย
อะไรยัง เขาคิดกันเหมือนโดนข้าวสารเสกครับ อ้าว
หลายคนนี่ไปตามหาที่สังฆทานเลย
เอาเลย
ทำไม69
69 โอ 69อันนี้ขาดอะไร
เลข69นี่เป็นเลข
โอ69เหมือนกันเหรอเฮ้ยขาดเลขเดียวกันเลย
อ้าวเหรอ
ตรงนี้แต่ว่าที่ออก
ไม่
N 37ครับ
N37 เขาอาจจะลืมพิมพ์
ขาด69ใช่ไหมเดี๋ยว69ออกก่อนเดี๋ยว อะไรนะมันจะเร็วไปมันจะเร็วไป
ห
นะ
ลายคนบอกว่าเอ๊ะไปบิงโกลืมพิมพ์เลขเราหรือเปล่าวะ ไม่มีเลยสักอัน
พี่คนนี้มีเป็น10นะไอ้แผงนี่ยังไม่มีเลยยังไม่โดนเลยไม่โดนเลย อะไรนะอะไรนะ
ไหน
อันนั้นอะไรโอ้ยว่างเปล่าพี่ครับ
ไหน
เขาเป็นคนโปร่งใสเขาเป็นคนโปร่งใส ต่อไปครับ โอ แล้วโอแล้ว อะไรนะ ไม่ใช่
มีกระช่องพระ69อย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ ไม่ใช่6แต่เป็น7ครับโอ7โอ71เหรอไม่ใช่เอ็ดแล้วนะ 75เอา75 75
อันนั้นร้องเหมือนได้บิงโกถามว่าได้ไหมไม่ได้
โอ้ ไม่ได้
ร้องกลับมา
โอ75โอ
ดีใจ
75เอาต่อไปพี่นัทสกายทองครับอ้าว ใครมีพันรอดเอาพันรอดเอาไว้เอา
อันนี้เป็นชื่อวงดนตรีวงหนึ่งนะครับ B5 ครับ ไม่ได้เลย ทำไมกรี๊ดดีเลยมาก B5 B5
หนูนึกว่าอะไรรู้ไหมพี่
ฮะ
101
<laughs> ไม่ใช่
อาจจะจับได้เลย
ยังไม่มีใครได้เหรอ รอบนี้มันยาวนานเลย
อันนี้เป็น B ค่ะ B
รางวัลเป็นตุ๊กตา
B
แข่ง
9ค่ะ
รางวัลได้ตุ๊กตา แข่งกันอย่างเอาบ้านเอารถเลยนะ เอ้า ต่อไปต่อไป I ไม่ใช่ I love you I 20ยัง ใจร้อนตลอด I 21 I 21เอ้า
ว้าย
ได้กันหรือยัง
เดี๋ยว
มีไหมยัง
ข้างหลังเขาเหยียบเท้ากันหรือไงเนี่ย
อีกตัวเดียวครับอีกตัวเดียวเอา
ขาดตรงไหน ขาดอะไรคะ
อะไร
40ขาด40
40เอา69กับ40ซ่อนไว้ก่อน อ้าว ถ้าเราจับได้แล้วก็จะไม่บอกก็จะเก็บไว้
เอออย่าไปบอกอย่าไปบอก
ต่อไป
คืนไป
N 30ยัง30ไม่ใช่ N 38ครับอ้าวไปไหนอยู่ไหน เริ่มแล้วเสียงเริ่มหมดแล้วเสียงเริ่มหมด
นี่ค่ะ
อ่ะ พี่นัทครับคราวนี้ผมเชื่อว่าบิงโกแน่นอนอ่ะ
เชื่อหนูเอานี้ออกเชื่อหนู
เริ่มเคสนี้ไม่ work
เอาเคสไม่ work ละเคสไม่ work ละ
ใกล้เคียงกับเมื่อกี้มาก N 39ครับ โหทำไมเงียบอ่ะ
มีไหมมีไหม
ไม่มอบโชคเลยเหรอ
ไม่มันจะมีช่วงเงียบนิดนึงเพราะว่ามันหลายใบ ขาก็เจอ ช่วงควานอยู่นิดนึง
เริ่มกรีดไม่ไหวแล้วเริ่มกรีดไม่ไหว
ไอไม่จะบอกว่าไอเฉยๆจะคันคอ ขอโทษค่ะ
ระวังโดนไอ เอเขาเรียกอะไรนะ
ไอ17ค่ะ
17เอาชวนตีมาจับสักอันดีกว่า
ตีมาจับหน่อย
มามอบโชคไว้
จับสักอันหนึ่ง
อยากได้เลขอะไรครับ
ก่อนจับให้ลืมตาด้วยลืมตาด้วย อ้าว เรียกร้องกันใหญ่เรียกร้องกันใหญ่อ้าว อะไรครับ
คุณพ่อซานินี่มีลุ้นนะครับมีลุ้นมาก
เอาละครับพ่อ เขายังไม่ขนาดนั้น
โอครับผม
โออะไร
โอ7
7อะไร
72ครับผม โอ้ทำไมเงียบจัง
อุตส่าห์ลีลา
อุตส่าห์ลีลาซะเยอะเลย
อ้าว
พ่อขาดอะไรครับ ขาด63 63พี่ซานิ เมื่อกี้เตรียมกันแล้ว20,000
แต่ว่ารางวัลแค่ตุ๊กตาเมื่อกี้ว่า20,000 อ้าว
เอาละ
ใกล้เคียงกับที่พ่ออยากได้มาก
อะไรครับ N อะไร
33
N 33
พ่อเขาจะเอา A ไม่ใช่เหรอ
ได้หรอได้หรอยังปะโถ
ได้แล้วได้แล้วด้านนี้ครับด้านนี้ครับ
ไหน มามืดมามืด
เขามาเงียบๆอยู่มุมโน้น
ไม่ต้องกรี๊ดแต่ก็ได้
เอาไม่ใช่ครับไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน ทำไมดีใจกันขนาดนี้
ทำไมดีใจในความผิดพลาดของคนอื่นคะ ไหนไหนพี่
อันนั้นอะไร
ไหนไอ้ตัวหมายถึงเอาอะไรคะ
อะไรครับอะไรครับ ฮะ อะไรนะต่อเลยนะต่อเลยนะ อะไรนะ ไอ ต่อไปเป็นไอครับ ไอเย่ เย่อะไรนะ28นี่อะไรนะ27อันนี้28แต่ไม่ใช่ไอ20ไอ20อยู่ไหน
20เฉยๆเหรอ
ไอ20
20เฉยๆนะครับ I 20เยี่ยม
ไม่มีไม่มีไม่โดน
ด้านหลังนี่เหมือนลุ้นน้ำเต้าปูปลาไงไม่รู้นะแบบตามอยู่นะ
อย่าไปว่าเขาที่เขาโต๊ะ VIP แล้วแยกต่างหากนะ
อะไรคนขาดวิตามินอันนี้อ้าว
B
ดีอะไร
1
B1ไปแล้ว
แค่หนึ่งนั่นแหละครับ B 1 B 1ครับ B 1
หนึ่งเฉยๆหนึ่งเฉยๆ เอาละครับ
เอาให้เวลาเชียร์เลขตัวเองเลขอะไรครับ อ๋อ
9 6 9นี่หลายเบอร์เหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้73
ต่อไป โอ 60อะไรนะ6อันนี้โอ6 9แต่ว่า9กับหัวโอ66ครับโอ66โอ66
เกือบไม่เงียบไม่เงียบไม่เงียบ ผมค้นดูแล้วมันไม่เห็นจะมี69เลย
เอาไปซ่อนอะไรไปบอกเขาสิ เราเล่นเราเล่นไม่มี
เอาเลยครับ
ต่อไปครับ N ครับ N N อะไรนะ31ไม่ใช่ไม่ใช่ N อะไรนะ N 32ไม่ใช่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 จะบอกว่าไม่มี ยัง N 32เอาไว้ก่อนตอนนี้เป็น N 43อ้าว
เฮ้ยผมว่าเที่ยงคืนนะ
ต้องไปสับขาหลอก
จะบอกว่าตอนนี้ใครคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีจริงมันมีอยู่จริง ยกมือขึ้นท่วมหัวแล้วไหว้ไปเลย
ไม่ใคร
ไหว้ใครก็ไม่รู้ตอนนี้
เอาไปนะครับ
เฮ้ยนี่เยอะมากเลยยังไม่ได้อ่ะ
อันนี้เน้นปริมาณแต่ว่าไม่โดนเลย ไม่มี อย่างละอัน พี่นะครับ
B อีกแล้วครับ B B อะไรใครอยากได้ B อะไร